สวัสดีครับพบผม Jinshana นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok Online Class 4 กับอาชีพ Inquisitor นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการไป Geffen Night Arena เริ่มต้นให้เรามาที่ Giffinia นะครับ จากนั้นมาที่มุมขวาบนสุดนะครับ จะมีโรงแรมอยู่นะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มุมขวาบนสุดนะครับ ให้เรากดติ๊กนะครับ ก็จะมีลูกศรนำทางมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่โรงแรมเลยนะครับ ให้เราเดินขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอกับ NPC หัวร้านนะครับ แล้วก็กดคุยไปเลย กดรัวๆเลยนะครับ เมื่อเราคุยเสร็จแล้ว NPC ก็จะวาร์ปเรามาที่นี่นะครับ ที่หน้าดัน Geffen Night Arena นะครับ เรามาดูกันว่าของ Geffen Night Arena นี้มีอะไรบ้างนะครับ กดมาที่ตู้นะครับ ก็จะมีรายการอยู่ 3 รายการนะครับ เริ่มจากรายการพื้นฐานนะครับ ก็จะมีชุด Giffinia แบบปกตินะครับ ที่สามารถหาได้จาก Giffinia Tournament นะครับ สามารถใช้เหรียญ Giffinia Arena แลกได้นะครับ แต่ถ้าใครลงยังไม่ไหวนะครับ ก็ไปลง Giffinia Tournament ได้นะครับ เพื่อเอาเหรียญแลกนะครับ แต่จะใช้เหรียญเยอะกว่าที่นี่นะครับ ต่อไปคือรายการสินค้าพิเศษนะครับ รายการสินค้าพิเศษก็จะเป็นชุด Giffinia Arena Knight แบบอัปเกรดนะครับ โดยจะใช้ชุดธรรมดาจาก Giffinia Tournament นะครับ กับเหรียญ Giffinia Arena Coin นะครับ 30 เหรียญในการแลกเป็นชุดใส่ได้ตอนเลเวล 230 นะครับ ก็จะมีทั้งชุดสายเวทแล้วก็สายกายภาพนะครับ มีมัฟด้วย มีโล่ด้วย โล่ก็จะมี 2 แบบนะครับ โล่สายเวทกับโล่สายกายภาพนะครับ โล่สายกายภาพก็จะได้ crit rate 3 หน่วยนะครับ เหมาะสำหรับ Inquisitor นะครับ ใส่ได้ตอน 230 นะครับ ได้ ATK ด้วยนะครับ บวกแค่ 7 ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เป็นโล่เลเวล2นะครับ ชุดที่นี่จะเป็นชุดเลเวล2นะครับ ซึ่งจะบวกยากกว่าชุดเลเวล1นะครับ เพราะต้องใช้ Ether Dust ในการแลกหินตีบวกมาบวกนะครับ และโล่กับชุดต่างๆ สามารถ option ได้นะครับ โดยจะมีเหรียญ option นะครับ ใช้ Giffinia Arena Coin กับใบ Giffinia Arena ในการแลก ต่อมาก็จะเป็นรายการการ์ดนะครับ ก็จะมีการ์ดเข้ามาใหม่นะครับ โดยใช้การ์ดเก่าที่ได้จาก Giffinia Tournament นะครับ เก็บรวบรวมการ์ดมา 7 ใบนะครับ สามารถแลกเป็น Midnight Card Arena ได้นะครับ ก็จะมีการ์ดประเภทต่างๆนะครับ สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ในการแลกก็คือใบ Giffinia Arena Champion นะครับ ซึ่งใบนี้จะ drop ได้ ก็ตอนที่เราสามารถลงผ่านชั้นที่ 7 ขึ้นไปนะครับ โดยชั้นที่ 7 ก็จะได้ 1 ใบนะครับ เรียงตามลำดับนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ผมขึ้นให้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูนะครับ ซึ่งผมสามารถลงไหวได้ถึงแค่ประมาณชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 นะครับ ลงจบประมาณชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ก็จะได้ประมาณ 9 เหรียญ ใครไหวแค่ไหนก็ลงแค่นั้นนะครับ สามารถเก็บเหรียญแล้วก็มาแลกโล่ได้นะครับ ยิ่งมีหลายตัวก็ยิ่งดีนะครับ เพราะจะได้เก็บเหรียญได้เร็วนะครับ Giffenia Arena Night สามารถลงได้ทุกๆ 3 วันนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากสร้างปาร์ตี้เสร็จเราก็กดสร้างมิตินะครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็เข้าร่วมได้เลยนะครับ เลือดของ monster แล้วก็ขอออร่าชั้นของ monster ที่นี่จะสุ่มเอานะครับ สามารถเช็คดูได้ที่ NPC หัวโล้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราเตรียมตัวนะครับ กดยากดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใบไฟนะครับสำคัญเผื่อเจอกับ DY นะครับ เพราะจะเป็นธาตุวิญญาณนะครับ เราต้องใช้ใบไฟในการตีนะครับ หรือเจอกับนักเวทนะครับ ที่จะเป็นธาตุดินนะครับ อย่าลืมเตรียมน้ำมนต์ด้วยนะครับ จากนั้นก็บัฟนะครับ แล้วก็คุยกับ NPC หัวโล้นนะครับ เริ่มกันเลย สำหรับมอนตัวแรกนะครับ เราก็เจอกับ DY ทันทีเลยนะครับ มอนตัวแรกเลือดจะไม่เยอะนะครับ จะมีประกาศว่ามีเลือดเท่าไหร่นะครับ ขึ้นบนหัว เราสามารถจัดการได้ง่ายนะครับ ตัวแรกไม่ต้องปาน้ำมนต์ก็ได้นะครับ พลังชีวิต 4 ล้านนะครับ ออร่า 2 ชั้นนะครับ โอเคก็เรียบร้อยไป จากนั้นให้เรากลับมาคุยกับคนหัวโล้นอีกนะครับ กดไปก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ 3 เมนู ดูโปรไฟล์คู่ต่อสู้ถัดไปนะครับ รับรางวัลแล้วออกจากที่นี่ ท้าทายรอบต่อไปนะครับ Giffenia Arena Night นะครับ ถ้าเราแพ้นะครับ เราจะไม่ได้รับรางวัลเลยนะครับ เพราะงั้นเราลงไหวแค่ไหน จบได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะครับ แล้วก็มากดรับรางวัลแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นเรามาดูที่เมนูดูโปรไฟล์คู่ต่อสู้ถัดไปก่อนนะครับ มันก็จะเช็คให้ว่าคู่ต่อสู้ของเรามีเลือดประมาณเท่าไหร่ มีกำแพงออร่าประมาณกี่ชั้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็รางวัลสะสมที่เราได้จากรอบที่ 1 เราได้2คอนนะครับ แล้วรอบที่ 2 ถ้าเราชนะเราก็จะได้เพิ่มมาอีก 3 นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราจะออกไปเราก็กดรับรางวัลที่นี่แล้วออกจากที่นี่ได้เลยนะครับ ก็จะได้เหรียญ arena 1เหรียญนะครับ ตามที่มันบอกไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็มาท้าทายรอบต่อไปกันเลยนะครับ ก็จะมีประกาศแจ้งเตือนข้างบนนะครับ สีเหลืองนะครับ โอเค เรียบร้อย เราก็มาเริ่มรอบถัดไปครับ รอบที่ 3 นะครับ buff ให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมดู buff ด้วยนะครับ ออร่า 3 ชั้นนะครับ ช้าเกินไปเมื่อกี้ผมนึกว่ามันตายไปแล้ว กดผิดนะครับเมื่อกี้ โอเคเราก็มาต่อไปรอบที่4นะครับ ผมจะไปให้ถึงประมาณรอบที่5นะครับ ดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ออร่า4ชั้น โอเคก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่5นะครับ ผมน่าจะเตรียมยามาแล้วมั้งครับเนี่ย โอเค มีดอกเหลียงเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปรอบที่5กันเลยนะครับ จะไหวไหม เรามาดูกันครับ ออร่า5ชั้นนะครับ เบี้ย300ล้านนะครับ อย่าลืมกดปาน้ำมนต์ด้วยครับ บางทีผมก็ลืมปาน้ำมนต์ต่อเนื่อง <laughs> ว้าตายตายตาย โอ้โห ไม่รอดเลยนะครับ <laughs> เพราะปั๊มยารัวๆไม่ได้ครับ เลยเรียบร้อยเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครลงไหวก็ ลงเอาตามที่ไหวนะครับ หลักๆแล้วลงประมาณ4ชั้นก็น่าจะพอนะครับ ถ้าลงมากกว่านี้ ถ้า damage เราไม่ไหวเราก็เรียบร้อยนะครับ แบบที่ผมเจอนะครับเมื่อกี้ โอเคเราก็กดทำลาย dungeon นะครับ ก็เป็นอันว่าผมก็ลงไม่ผ่านชั้นที่5นะครับ ลงได้ประมาณ4ชั้นนะครับ ใครไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ